4 ราศีดาวอาทิตย์ย้าย พ้นเคราะห์ปังเกินคาด โชคเน้นๆได้เงินก้อนใหญ่ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดาวอาทิตย์ย้าย พ้นเคราะห์ปังเกินคาด โชคเน้นๆได้เงินก้อนใหญ่ในทุกๆเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงทางโหราศาสตร์ ดาวย้ายส่งผลทำให้ดวงชะตาของเรามีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน ล่าสุดได้เกิดปรากฏการณ์ดาวอาทิตย์ย้ายเมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2567 ดวงสี่ราศีพ้นเคราะห์ปังเกินคาด รับโชคเน้นๆ ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมปังเกินคาด ชีวิตกำลังรอคอยบางสิ่ง ดูเหมือนจะลุ้นยาก ลุ้นไม่ขึ้น แต่กลับกลายเป็นปังแบบไม่คาดคิด ชื่อเสียงเงินทอง ความสำเร็จ จะพุ่งเข้ามาแบบไวๆ เครื่องสตาร์ทติดช้า แต่ติดชัวร์ ยืนหนึ่งเป็นแสงสว่างให้ตัวเอง ในช่วงนี้เหนื่อยหน่อยแต่รวยแน่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนชาวราศีพฤษภ โชคเน้นๆ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าเรือนลาภะ มีโชคดีช่วงที่ผ่านมา มีปัญหาเรื่องงาน เรื่องคน จะเริ่มกลับมาดีขึ้น กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ ดวงได้งานใหม่ หรือค้าขายเพิ่ม มีโอกาสรวยขึ้นจากสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเดิม ให้โอกาสตัวเองได้ทำในสิ่งที่ใจรัก ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีมิถุน แก้ไขเรื่องงาน ดาวย้ายเข้าเรือนการงาน มีการเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงงาน หรือต้องจัดการเรื่องงานที่ยากๆ แต่จะเข้าที่เข้าทาง และต้องใช้กลยุทธ์ใหม่ๆ มาช่วย support ให้ความสำเร็จก้าวหน้า ได้รางวัลใหญ่ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ พ้นเคราะห์ ดาวอาทิตย์ย้ายออกจากเรือนมรณะ เริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ ที่ผ่านมารู้สึกเหมือนตกอับ หลังจากนี้อาการนอยจะหายไป เริ่มมีชีวิตชีวา ได้ติดต่อกับคนใหม่ๆ ถ้าต่างชาติยิ่งดี มีโอกาสไปต่างประเทศ หรือจะได้เงินก้อนใหญ่ในเดือนนี้ เคล็ดลับอุดเงินรั่วไหลด้วยการจัดบ้าน บ้านเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญกับทุกคน เพราะถือว่าเป็นสถานที่ที่ทุกคนต้องอาศัยอยู่ตลอด ดังนั้นบ้านจึงส่งผลต่อตัวคุณอย่างมาก อย่างแรกที่ควรสังเกตคือความสะอาดและความเป็นระเบียบของบ้าน ความจริงแล้วการที่บ้านรกนั้นไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับการรั่วไหลของเงินในกระเป๋า แต่จะส่งผลกับเรื่องโชคลาภเสียมากกว่า หากคุณมีบ้านที่รกก็จะทำให้โอกาสในการได้โชคได้ลาภของคุณมีน้อยลง แต่ถ้าคุณมีบ้านที่สะอาดและเป็นระเบียบ นอกจากจะดีต่อสุขภาพทั้งกายและใจของผู้อยู่อาศัยแล้ว ยังส่งผลให้มีโชคลาภเงินทองไหลเข้ามาไม่หยุดอีกด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ